มีการเข้าไปขุดคุยของสำนักข่าวอิสราตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วมีการพูดถึงสนชที่แต่งตั้งลูกเมียเข้ามารับตำแหน่งกินเงินเดือนนั้นนะครับล่าสุดนะครับสำนักข่าวอิสราก็ลงลึกมากขึ้นนะฮะไปดูว่า หนึ่งคนนะครับได้เงินเดือน3ตำแหน่งรวมกันทั้งสิ้น 59,000 บาท
ครับ
ครับ
เรื่อง
ใครฮะ เป็น
พลเรือเอก
พลเรือเอกธราธร
ธราธรขจิตสุวรรณ
ขจิตสุวรรณ
อืม
คือเรื่องนี้นะฮะในอิสลาเนี่ยคือเขียนได้สนุกมากนะเขาบอกว่ามีบางฝ่ายครหาว่าพลเรือเอกธราธรขจิตสุวรรณผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3ที่แต่งตั้งภรรยาเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการผู้ช่วยดำเนินงานสนช ทั้ง3ตำแหน่งนั้นไม่เป็นความจริงสำนักข่าวอิสลาจึงนำมาเผยแพร่ให้ชัดๆ
อืมอ๋อนี่คือท่านพลเรือเอก
ครับ
ธราธร
ที่ว่า
แต่งตั้งยังไงบ้าง
ภรรยาท่านทำยังไงบ้าง
แต่งตั้งภรรยาคือพลเรือตรีหญิงพวงพลอยขจิตสุวรรณ3ตำแหน่งตำแหน่งแรกก็คือผู้ช่วยประจำตัวสนชเงินเดือน 15,000 บาทนะครับเป็นผู้ช่วยแล้วนะครับ2เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวเงินเดือน
ครับ
20,000 บาท
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวเงินเดือน 24,000 บาท
อืม
รวม3ตำแหน่งเป็นเงินทั้งสิ้น 59,000 บาท
อืม
นอกจาก ภรรยาแล้วนะครับยังตั้งบุตรสาวร้อยตรีหญิงอณภัทรขจิตสุวรรณเป็นผู้ชำนาญการประจำตัวเงินเดือน 20,000 บาทอีกด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็นี่คือของท่านนี้นะฮะ
ครับ
ส่วนคุณตวงอันทชัยนะครับสมาชิกสนชนะครับก็มีการตั้งบุตรชายแต่ว่าคุณตวงเนี่ยไปอ้างว่าที่ผ่านมาสสสวเขาก็เคยทำกันแต่ไม่มีใครออกมาพูด
ครับ อืม
ตอนนี้มองว่าเป็นวาระซ่อนเร้นหรือเปล่าที่ต้องการมาทำลายสนช
ครับ
แล้วคิดดูสิว่า ลูกเนี่ยก็จบมาดี เงินเดือนให้แค่ 14,000 บาทเนี่ยของดีราคาถูกแบบนี้มีที่ไหนในโลก
ครับ ครับ
คือ
จริงๆพี่ตวงเนี่ยเขาพูดด้วยไม่ใช่พี่ตวงพรนะพี่ตวงอินทชัยเนี่ยพูดด้วยว่าสนชเนี่ยต้องลงพื้นที่เพราะเป็นผู้แทนของประชาชนแล้วก็การตั้งผู้ช่วยเนี่ยก็ต้องดูแลค่าใช้จ่ายหลายเรื่องการไปงานบวชงานแต่งงานงานศพเนี่ยทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับก็เป็นการสะท้อนบทบาทสนชซึ่งเราฟังแล้วก็ประหลาดใจเพราะว่าสนชนี่ไม่ใช่ผู้แทนนะครับแล้ว
ครับ
ครับ
คนที่เป็นสนชในเวลานี้ซึ่งในอดีตคุณเป็น40สวเนี่ยคุณก็วิจารณ์นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งว่าไปแต่งงานแต่งงานงานบวชแล้วไม่ทำงานในด้านออกกฎหมายแต่เมื่อคุณมามีตำแหน่งแบบนี้เองเนี่ยคุณก็ทำแบบเดียวกันแล้ว
ครับ
ครับ
เราจะเชื่อถือคำวิพากษ์วิจารณ์ของคุณได้ยังไงว่าคุณวิจารณ์ในสิ่งที่คุณเชื่อจริงๆหรือว่าคุณใช้เรื่องเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเล่นงานฝ่ายตรงข้ามคุณแค่นั้น
ครับแล้วคุณตรงเขาลงพื้นที่ไหนล่ะฮะเขาเป็นสนชเขตไหนฮะ
เขาอยู่ภาคอีสานอันนี้เขามาจากจังหวัดเขาจริงแต่ว่าเขาไม่ใช่ผู้แทนในแบบที่เราเข้าใจ
แต่ว่าปกติแล้วเขาจะมีผู้แทนที่เป็น แบบระบบเขตใช่ไหมในการ
ครับ
ครับ
ดูแล
อืม
ส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ยมักไม่ค่อยลงพื้นที่หรอก
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะดูในระดับการทำนโยบาย
ครับหรือว่าฟังความเห็นของสนชเนี่ยก็จะเจอทัศนคติซึ่งฟังแล้วค่อนข้างประหลาดแบบนี้ว่าในระบบประชาธิปไตยเนี่ยคนเขาไม่ได้คิดแบบนี้กัน
ครับทีนี้ก็คือการไปเทียบกับ อดีต
ครับ
มันก็ ผมก็ว่ามีบางคนนะที่สสหรือสวบางคนที่จะตั้ง
อืม ครับ
คนใกล้ชิดมาเป็นดำรงตำแหน่งเหล่านี้แต่ว่า
อืม
หลักๆที่เขาด่ากันเรื่องสภาหมดผัวเมียเนี่ยเป็นเรื่องของเอาเมียคือตัวเองโดนตัดสิทธิ์
อืม
ครับ
แล้วเลยเอาครอบครัวมา
มารับตำแหน่งต่อ
ลงเลือกตั้ง
แล้ว
ใช่
ซึ่งผ่านการเลือกตั้ง
ประชาชนเลือก
แล้วประชาชนก็เลือกเข้ามา
ฉะนั้นอย่าพูดปนกัน
ครับแต่นี่คือหมายความว่าคุณเข้ามารับตำแหน่งที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามา
อืม
แล้วก็แต่งตั้งเครือญาติคุณเข้ามานะครับซึ่งทำให้เรื่องนี้ผมว่าไม่ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่หนังสือพิมพ์แล้วก็สื่อต่างๆนั้นมองว่าเป็นมลทินครั้งใหญ่
ครับ
อืม
ครับ
ของสนชเช่นกัน
ครับแล้วไม่ใช่ทำแค่ไม่กี่คนแต่ทำเกินครึ่งในสภา
ครับ ฮะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้คือแค่ตรวจสอบในสนชยังไม่ได้ไปดูถึงสปชอีกเหมือนกันว่ามีอะไรแบบนี้อีกกี่คน
สปช ครับแล้วเรื่องแบบนี้ก็เถียงยากมากฮะเพราะว่าอิสราเขาก็โหเล่นงานนี้แบบเป๊ะมากคือเอาคำสั่งมาเปิดเลย
ครับ ครับ อืม
อืม
ฮะมีตัวเลขคำสั่งมีอะไรทะเบียนราชการหมด
มีอ่านให้ฟังได้ไหมอยากฟังคำสั่ง
ก็ หนึ่งก็อย่างเรื่อง เนี่ยฮะคำสั่งสำนักงานเลขาวุฒิสภาฉบับ 1660/2557 แต่งตั้งผู้ชำนาญการนะฮะอันนี้คือคุณภรรยาของพลเรือเอกธราธรอย่าง
ครับ ครับ
อืม
นี้เป็นต้นคือเขาอ้างคำสั่งหมดเลยทุกอันเนี่ยมีตัวเลข
อืม มี
เลขรันหมด
แหล่งข่าวบางคนพูดด้วยซ้ำไปว่าภรรยาของพลเรือเอกท่านนี้เนี่ย เป็นแพทย์นะฮะแล้วรับ
ครับ
มีงานแพทย์ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ซึ่งก็มีตารางการตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น
อืม
ตั้งแต่ประมาณ 9 โมงถึงบ่าย 4 โมง
ครับ
อาทิตย์ละ 3 วันเหมือนกัน
อ้าว อืม
มันก็เป็นวิธีทำงานที่น่าสนใจ
ครับ ขณะเดียวกันนะครับอาจารย์เทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติก็บอกว่ายังไม่รู้นะครับว่า ในตัวสปชเนี่ยจะมีการเอาลูกเอาภรรยาหรือบุตรมาเป็นเลขาธิการที่ปรึกษาหรือไม่ เพราะว่าอาจารย์เทียนฉายบอกว่าถ้าแต่งตั้งเนี่ยอาจารย์เทียนฉายไม่ต้องเซ็นเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะรู้ก็แต่เมื่อตกเป็นข่าว
อืม
นะครับซึ่งก็เหมือนกับ คุณพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสนชก็รู้ว่าเมื่อมีข่าวออกมาแล้วเช่นกันนะครับซึ่งก็อาจารย์เทียนฉายก็ยอมรับว่าสปชใช้ระเบียบเดียวกันกับสนช
ครับ อืม
แต่อาจารย์เทียนฉายบอกว่าถ้ามีการพบว่าสมาชิกสปชตั้งเครือญาติมาช่วยงาน เห็นสนชให้ลาออกก็คงต้องปฏิบัติเหมือนกัน
อืม
แล้วก็บอกว่าขึ้นอยู่กับสำนึกทางจริยธรรม
ครับ
แล้วก็อาจารย์เทียนฉายก็บอกว่าที่ผ่านมาสวในอดีตเขาก็ตั้ง
พูดเรื่อง ครับ โอ้โหมามุกนี้อีกแล้ว
มามุกนี้อีกแล้ว
มามุกนี้อีกแล้ว
ครับ
แต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าการโอเคคุณจะอ้างว่าในอดีตตั้งยังไงก็ตามแต่เนี่ยที่ปัญหาคือว่าในอดีตนี่เราไม่เคยยินสภาชุดไหนเขาทำกันขนาดนี้คือเกินครึ่งเนี่ยตั้งแต่ลูกแต่เมียตัวเองเนี่ยไม่มีอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนก็รู้ว่าไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าอ้างจนเกินความจริงอันที่สองก็คือต้องบอกด้วยว่า เวลาอ้างว่ามันเป็นเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่าลืมว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยในเวลาซึ่งประเทศนี้ยังมีการเลือกตั้งอยู่เนี่ยคุณเป็นคนกลุ่มที่ประกาศว่า คุณมีจริยธรรมสูงกว่าคนปกตินะเพราะฉะนั้นเมื่อมีสภาแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ควรแสดงให้คนเห็นว่าความมีจริยธรรมสูงกว่าคนปกติเนี่ยมันมีความหมายจริงๆยังไงใช่ไหมฮะไม่ใช่เมื่อมีตำแหน่งเองแล้วเนี่ยก็ตั้งลูกตั้งเมียขึ้นมารับเงินเดือนสาธารณะ
ครับ
คนละหลายหมื่นบาทแล้วก็อ้างว่า มันไม่ผิดกฎหมายใครๆก็ทำกัน
ครับ
อืม
อ้างแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยความเป็นคนดีมีจริยธรรมความมีคุณสมบัติพิเศษเหนือคนอื่นเนี่ยมันจะค่อยๆถูกสั่นคลอนลงไป
อืม
ครับ
ครับ
เรื่องนี้ฮะพลเอกวิทยวัฒน์รัชตนันท์
ใช่ผู้
ครับ
นะฮะผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็รับลูกแล้วนะฮะแต่
ตรวจการ
อืม
ว่าจะรับลูกได้ขนาดไหนเนี่ยต้องดูกันต่อไปนะแต่บอกว่า
ครับ
ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดแต่ว่าก็พร้อมที่จะตรวจสอบนะครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็ถ้ามีความผิดเรื่องจริยธรรมเรื่องสอบก็สอบสวนทางวินัยหรือความผิดโดยมิชอบก็ต้อง จะยื่นร้องไปกับปปช.ต่อซึ่งก็ต้องดูอีกว่าปปช.จะรับลูกต่ออีกหรือไม่อีกหลายขั้นฮะ
ครับ อืมนะครับ
ครับครับแต่ว่าทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็ออกมายอมรับเช่นกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบกับความรู้สึกของประชาชนนะครับแม้ว่าจะไม่ผิดกฎหมายก็ตามแต่ว่าปปชนะครับหลังจากที่มีเรื่องเกิดขึ้น
อืม ครับ
คุณศรีสุวรรณจรรยานะครับนายกสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็ ที่ไปร้องเรียนนะครับคุณปานเทพกล้านรงค์รานประธานปปชบอกว่าเมื่อมีผู้มาร้องเรียนทางปปชก็รับเรื่องไว้พิจารณาแต่ต้องดูก่อนว่าปปชเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาแล้วก็เกี่ยวข้องหรือไม่เพราะการร้องเรียนนั้นเป็นเรื่องของจริยธรรม
ครับ อืม ครับ
หากมาร้องที่ปปชคงจะไม่ค่อยตรงนักเพราะเรื่องจริยธรรมก็ต้องไปร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมากกว่า
ครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้คุณศรีสุวรรณให้สัมภาษณ์ก็ค่อนข้างดีนะบอกว่าการที่กรรมาธิการวิสามัญ วิปของสนชเนี่ย จะทำเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีเรื่องปปชเกี่ยวข้องด้วยจริงๆเพราะมันมีกฎหมายรองรับในการ ดูแลเรื่องนี้คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องการป้องกันการปราบปรามทุจริตนะครับมาตรา
ครับ
19 ปปชเนี่ยมีหน้าที่ในการกำกับดูแลคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นในเมื่อพรบเนี่ยมาตรา
อืม
19 เขียนไว้อย่างนี้ว่าปปชมีหน้าที่กำกับดูแลคุณธรรมและจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยจะอ้างว่าปปชไม่เกี่ยวเนี่ยก็ไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับแล้วคุณศรีสุวรรณพูดต่อไปด้วยว่าเรื่องที่บอกให้ไปยื่นกับผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อสอบจริยธรรมเนี่ยผู้ตรวจการเป็นองค์กรอิสระที่ไม่มีดาบหรือมีมาตรการที่จะดำเนินการเอาผิดทำได้แค่เพียงสรุปรายงานเสนอไปยังผู้เกี่ยวข้องเท่านั้น
ครับ
มันถ้าฟังคุณศรีสุวรรณเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถ้ามีการปัดไปที่ผู้ตรวจการเนี่ยก็คือจะไม่มีการดำเนินการอะไรเป็น
อืม
ครับ
แค่การทำรายงานศึกษา
อืม
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปเล่นปปช.
ครับ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่แต่ว่า
อืม
ถ้าเรามองแบบฝันว่าเรื่องนี้จะมีการดำเนินการต่อเนี่ยนะพอเป็นเรื่องที่ค่อนข้างประจานตัวเองแล้วก็ชัดเจนในแวดวงหรือสังคมประชาชนวิจารณ์
ครับ
ครับ
ปปช.จะทำยังไงต่อก็คือจะให้ใครถอดถอน
อืม
อืม
เพราะสนช.เป็นส่วนมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมจะยื่นให้สนช.ถอดถอนหรือไม่
อืม อืม
ถ้ากฎหมายมาตรฐานเดียวกรณีถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ใช้สนช.ชุดนี้ถอด
ครับ
ครับ
แม้คุณยิ่งลักษณ์จะหมดวาระไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมีวุฒิสภาชุดใหม่เกิดขึ้น
ครับ อืม
เรื่องถอดถอนสนชชุดนี้ก็จะไปอยู่ในวุฒิสภาชุดใหม่
ครับ
ถูกอืม
ตามมาตรฐานเดิม
แต่ถ้าเราตัดเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรทั้งหมดทิ้งไปเนี่ยเราเรียกร้องไปยังสนชที่ตั้งลูกตั้งเมียขึ้นมาแล้วตอนนี้
ครับ
ถูกกดดันให้เลิกตั้งลูกตั้งเมียได้ไหมว่าเงินเดือนที่รับไปเนี่ยให้เอามาคืนให้หมด
ครับ
คือไม่ต้องพูดเรื่องกฎหมายก็ได้ในเมื่อคุณพูดว่ามันเป็นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยแสดงคุณธรรมจริยธรรมด้วยการเอาเงินทั้งหมดที่รับไปเนี่ยมาคืนได้ไหมล่ะ
ครับ
แค่นี้ผมคิดว่าสังคมก็จะสบายใจแล้วรู้สึกเชื่อมั่นในตัวสนชเพิ่มขึ้นอีกเยอะแล้วเหมือนกัน
อืม
ครับ
ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของการเรื่องเงินเงินทองทอง
ครับเพราะว่า
ครับ
อีกประเด็นที่มีการไปตรวจเจอคือบางคนเนี่ยลูกยังเรียนไม่จบเลยอ่ะ
ครับ อืม
ครับ
มีการตั้ง มารับตำแหน่งด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่สังคมคาใจอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ ครับ